สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องคนรักรถไฟสุราษฎร์ธานีนะครับ แล้วก็ช่องรถไฟและทำอาหารนะครับวันนี้สองช่องนี้ครับเขา เป็นเพื่อนกันครับโดยผมนะครับมาจากช่องรถไฟทำอาหารนะครับเป็นตัวแทนของ ทั้งสองช่องนะครับ วันนี้เราก็มาถ่ายรถ Q S Y ห้าสองศูนย์เก้าทำขบวนรถสินค้ากันครับ ไปแล้ว เอาไปตอนนี้รับบอดีมั่ง มันไม่กี่เมื่อเพื่อนเขาบอกว่ามันไม่กี่วันก่อนนะครับ คิวซี่หมายหมายเลขอะไรก็ไม่ทราบหมายเลขนะครับเขาบอกว่า เครื่องดับตอนอยู่กลางสถานีสุราษฎร์ตอนนั้นรถวิ่งอยู่นะครับเขาก็ ดับดับติดติดอยู่ครับ แล้วก็สุดท้ายก็ ไปสตาร์ทติดที่เขาหัวควาย ส่วนพอสตาร์ทที่สุราษฎร์ปุ๊บ มันก็ดับอีกพอสตาร์ทอีกทีนึงมันก็ดับอีก แล้วก็สตาร์ทอีกรอบหนึ่ง ไปได้ยาวถึงเขาหัวควายแล้วเขาก็ดับอีก พอดับปุ๊บ ก็สตาร์ทใหม่แล้วก็วิ่งได้ยาวๆเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่านะครับ เรื่องเล่าที่เป็นข้อเท็จจริงอะครับ เออ นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ อืมส่งคิวซี่กันด้วยกันนะครับ อืม